สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนาในทางพุทธศาสนานี้ พระองค์ให้นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตาตาเวลานี้ไม่ต้องดูอะไร การฟังธรรมเอาหูฟังเอาโสตฟัง เมื่อเราหลับตาแล้วก็มีหน้าที่ นึกบริกรรมภาวนา ใช้คำว่าพุทโธ พุทโธนี้ เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า เมื่อเรานึกพุทโธอยู่ ก็ให้สังเกต ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่มันเข้าที่จมูก ผ่านเข้าไป สู่ปอด ปอดก็ส่งไปเลี้ยงร่างกาย เมื่อไปเลี้ยงร่างกายแล้วลมเก่าก็กลับออกมาเรียกว่าหายใจออกไป หายใจของคนเราและสัตว์ทั้งหลายมีหน้าที่เข้าไปแล้วก็ออกมา เวลาเรานึกภาวนาพุทโธนั้นให้นึกพร้อมกับลมหายใจเข้าออก เพื่อให้เป็นที่สังเกต สังเกตจากลมเข้าไปลมออกมา ลมที่เข้าไปลมออกมานั้นเป็นธาตุลม ความจริงธาตุลมนั้น เขาไม่รู้สึกว่าเป็นธาตุลม ธาตุลมกับคนเราไปสมมุติมาเป็นธาตุลม ธาตุดินกับคนไปสมมุติให้เป็นธาตุดิน แต่ว่าธาตุลมนี้พระพุทธเจ้าเอามาภาวนาเพราะมันเป็นธาตุที่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ตลอดกาล เวลาสูดลมเข้าไปก็จะมีอาการ เคลื่อนไหว ในท้องก็จะพองขึ้น เวลาหายใจออกมาท้องก็จะแวบลงไป ธาตุลมนี้เป็นธาตุที่เคลื่อนไหวไปมาเข้าออกอยู่ตลอดเวลา คนเราทุกคนที่ยังไม่ถึงซึ่งความตาย ลมหายใจเข้าออกนี่แหละมันจะออกเข้าอยู่ตลอดเวลา ในเวลาภาวนา ให้สังเกตจาก สิ่งที่เราบริกรรมคำว่าพุทโธแล้วก็สังเกต เข้ามาสู่ลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยมันเป็นธาตุไม่รู้สึกอะไร แต่ร่างกายมนุษย์คนเรานี่ ธาตุลมธาตุออกซิเจนนี่มันเป็นอาหารละเอียดอันหนึ่ง ถ้าไม่มีลมหายใจชีวิตก็แตกดับตายไป คนที่มีชีวิตอยู่ ก็เพราะมีลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกนี่มันไม่ได้ไปไหนมันมีหน้าที่เข้าและออกออกและเข้าอยู่อย่างนี้ ผู้รู้จักว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกผู้นึกว่าพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกนั้น คือจิตใจของคนเราทุกคนนั่นเอง แต่ดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้เห็นซึ่งลมหายใจเข้าออกนึกพุทโธอยู่นี่นั้น ไม่มีรูปร่างสีสันฐานเหมือนรูปร่างกายของคนเรา จิตใจคนเรานั้นเป็นธาตุนามธรรม เมื่อท่านจับในขันธ์ห้ารูปหมายถึงตัวเราทุกคน เวทนาเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็คือจิตนี่แหละจิตผู้รู้อยู่นั่นเอง จิตผู้นึกภาวนาอยู่นั่นแหละ เป็นเวทนาคือเสวยอารมณ์สุขหรือทุกข์อันใดเกิดขึ้นในร่างกายจิตดวงนั้นมันก็มารับรู้รับเห็น ถ้าทุกข์ก็ว่าเราเป็นทุกข์ถ้าสบายก็ว่าเราสบาย จิตใจเป็นผู้มาหลงอีกทีหนึ่ง ให้สังเกตว่าใจมาหลง สบายไม่สบายสุขทุกข์ หน้าที่ของเราจะต้องรวมจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในกายในจิตนี้ให้มาสงบตั้งมั่น มารวมตัวรวมใจอยู่ภายในตรงที่นึกว่าพุทโธพุทโธนั่นแหละ คือจิตนั้นมันเป็นธาตุรู้อยู่ เมื่อคิดออกไปภายนอกท่านว่าเป็น สังขารมาร เป็นกิเลสมารเป็นขันธมาร คิดออกไปที่ไหนที่ไหนมันก็เป็นเรื่องของมารกิเลสทั้งนั้น เวลาปฏิบัติบูชาภาวนาท่านไม่ให้ออกไป รับเอาเรื่องต่างๆท่านในทวนกระแสเข้ามาทวนกระแสจิตใจเข้ามาภายใน ว่าดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ผู้ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่อยู่ที่ไหน เมื่อรู้ที่ไหนก็ที่นั่นแหละเป็นที่อยู่ของจิต หรือเสียงนี่แหละดังไปในอากาศกระทบเข้าที่ไหนไปรู้สึกที่ไหนก็นั่นแหละดวงจิตอยู่ที่ตรงนั้น ที่ตรงนั้นแหละจะต้องมีสติความระลึกอยู่ ระลึกให้ได้ แล้วสมาธิก็คือตั้งลงไปที่จิตดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี่แหละ รวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมั่น ไม่ให้มันหลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งที่ชอบใจไม่ชอบใจก็ไม่ให้มีในจิตใจนั้น ตามรู้อยู่ในดวงจิตดวงที่รู้อยู่ ไม่ตามไปกับดวง สังขารที่มันปรุงแต่งไปภายนอก จะปรุงมากปรุงน้อยก็ปล่อยวางไปตามเรื่อง ที่ตั้งที่อยู่ของใจให้สังเกตเข้ามาว่าเวลาลมเข้าไปใครเป็นผู้รู้ว่าลม ผู้รู้ว่าลมหายใจเข้าไปก็คือจิตดวงที่รู้อยู่นี่แหละ ลมออกมาก็จิตดวงผู้รู้นี่เป็นผู้รู้ ส่วนธาตุลมมันไม่รู้อะไรมันเป็นเพียงธาตุเท่านั้นเอง จิตใจเราให้มาตามรู้อยู่ในตัวในใจให้ได้ตลอดเวลา ลมเข้าไปจิตผู้รู้รู้ว่าลมก็ตั้งตรงนั้นแหละสงบตรงนั้นตั้งมั่นอยู่ในที่นั้น แม้ร่างกายสังขารอันนี้มันจะมีทุกขเวทนาอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น อย่างว่าเรานั่งนานๆไปหน่อย เลือดลมมันยิ่งไม่สะดวกมันจะเกิดมึนซาขึ้นมาในร่างกายแข้งขาของเรา ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจิตก็อย่าไปกังวล ให้จิตใจนั้น รู้ไว้ว่า ความเจ็บปวดทุกขเวทนามึนซาต่างๆนั้นเป็นเรื่องของรูปขันธ์เขาเป็น ส่วนใจของเราไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าใจนั้นมันเป็นผู้รับรู้รับเห็นเท่านั้นเอง เวลากายสบายมันก็รู้ว่ากายเราสบายตัวเราสบาย นี่ละเราก็สังเกตเอาที่นี้แหละ ว่าผู้รู้ผู้เห็นว่าสบายอยู่ที่ไหนเราก็รวมเอาจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตในใจ ไม่ให้มันฟุ้งซ่านหนีไปที่อื่น ทวนกระแสใจเข้ามาตั้งภายในตรงนี้ให้ได้ เมื่อตั้งลงไปที่ตรงนี้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาว่าสบายใจดี ใจไม่ออกไปที่อื่นใจก็สบาย นึกบริกรรมพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกนึกถึงความตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกอุบายใดก็ตาม เมื่อเรานึกเราเจริญแล้วจิตใจสงบระงับเย็นเป็นสุขอยู่ภายในก็ให้ตั้งใจรักษาจิตใจดวงนั้นให้มีความสงบสุขเยือกเย็นอยู่ในใจ จนกระทั่งว่านั่งเหนื่อย เราก็สมมติว่าเรานั่งในที่อยู่อาศัยของเราเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นกราบพระ แล้วจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้เป็นเครื่องฝึกสอนจิตใจของตนเองให้ได้ เพราะว่าใจนี้ ถ้าสอนได้ภาวนาได้จิตใจอันนี้จะสบายไม่ใช่เป็นทุกข์ ถ้าสอนใจดวงนี้ไม่ได้จิตใจดวงนี้แหละมันจะพาทำบาปอกุศลต่างๆนานา จะภาวนาไม่ค่อยลง แล้วจิตมันจะได้หลงไปตาม กิริยาอาการกายเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนจิตใจมันก็ มักจะไปสบายไม่สบายตามอาการของรูปขันธ์ แต่พระพุทธเจ้าท่านให้ทบทวนกระแสน้ำใจให้เข้ามาภายในไม่เอาอาการนอก รวมจิตรวมใจให้เข้ามาตั้งในจิตใจดวงที่ภาวนาพุทโธอยู่ เมื่อเรานึกนานๆเข้าไอ้พุทโธนี่ก็จะ มั่นคงในจิตใจ เมื่อจิตใจมั่นคงสงบระงับไม่ไปตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงแล้วจิตก็จะสบายเป็นสุขนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินไปมาที่ไหนเป็นสุข สุขสบายที่สุดก็คือว่าจิต ภาวนาจิตสงบจิตไม่หลงไหลไปตามอาการของกิเลส ความสุขความปีติยินดีในจิตใจของบุคคลเราแต่ละบุคคลก็จะเกิดความปีติยินดีจิตใจสบายนั่งก็สบายนอนก็สบายยืนไปมาที่ไหนก็สบาย พูดจาปราศัยอะไรก็สบายทางนั้นเพราะจิตสงบตั้งมั่นจิตหยุดจิตอยู่ ถ้าจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นลงไปขณะใดเวลาใดใจก็เย็น ไม่ร้อนใจไม่ร้อน ใจสงบใจทั้งตั้งมั่นไม่ร้อนไม่ร้อนระอุในหัวใจ ยิ่งภาวนาบ่อยๆภาวนาทุกคืนให้รวมได้ทุกๆคืนจิตใจจะมีความสุขความสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป ความสุขในจิตใจความสงบในใจนั้นไม่ใช่หยุดอยู่แค่นั้น ยิ่งภาวนาเท่าไรจิตดวงนั้นก็จะมีความสงบสงบตั้งมั่นลงไป ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารก็จะบังเกิดมีขึ้นในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั่นเอง สงบมั่นลงไปเท่าใดใจก็เยือกเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายใน เวลาภาวนาท่านให้ทบทวนกระแสใจของตนเข้ามาสู่ดวงจิตดวงใจดวงที่รู้เห็นเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อผู้ใดมารวมจิตใจดวงนี้ได้ <coughs> จิตใจของบุคคลผู้นั้นจะเย็นสบาย เรียกว่าเข้าถึงพุทโธพุทธะ พุทโธพระพุทธเจ้า ธัมโมพระธรรมสังโฆพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อย่นย่อเข้ามาก็มารวมอยู่ในที่อันเดียว คือรวมอยู่ที่เรานึกบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธในใจนั่นเอง มารวมมาสงบระงับที่นี้แล้วจิตใจก็จะเยือกเย็นสบายโมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญ ก็จะค่อยหายไป จิตใจสงบตั้งมั่นก็บังเกิดมีขึ้นในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นนั้น ไม่เลือกว่าหญิงว่าชายคฤหัสถ์และนักบวช ทำได้เหมือนเหมือนกันหมด การภาวนานี้ จึงเป็นอุบายทำให้จิตใจที่เล่าร้อนอยู่ด้วยกิเลสตัณหาต่างๆจะได้มาสงบระงับเย็นสบายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตใจเรามีความสงบระงับตั้งมั่นลงไปได้ทุกลมหายใจเข้าและออก จิตใจก็จะสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ใจที่เต็มไปด้วยความโกรธก็จะลดน้อยถอยลงไปใจที่เต็มไปด้วยโลภะจิตราคะตัณหาก็จะได้ ลดน้อยถอยลงไป ด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ ยอมกำจัด ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญได้ เมื่อใจมีความสงบตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติ นั่งภาวนาใจก็สบายจิตก็สบาย ความโกรธให้คนโน้นคนนี้ก็หายไป ความโลภอยากได้เข้าของบุคคลผู้อื่นก็หายไป ความหลงคือมาหลงชาติหลงตระกูลหลงตัวหลงตนหลงสมมุตินิยมในโลกก็จะค่อยเบาบางไป เพราะว่าจิตใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ปล่อยให้มันหลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจก็จะมานิ่งเป็นดวงเดียวอยู่ภายใน แต่ว่าเวลาภาคปฏิบัติการกระทำนั้นมันไม่ได้เป็นไปอย่างคำชี้แจงแสดงคำเทศ มันเป็นไปในจิตใจของแต่ละบุคคลนั้นส่วนหนึ่งต่างหาก จึงจำเป็นต้องฝึกฝนอบรมในจิตใจของเราให้ได้ โดยเฉพาะคือว่า เมื่อเรานึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธนั้น ใจของเราก็จะได้เกิดให้เกิดศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า ว่าเมื่อก่อนโน้นพระพุทธเจ้านั้นยังมีตัวตนอยู่ เหมือนคนเรานี่แหละ ไม่ใช่ว่ามาปั้นปรุงแต่งเอาไม่มีรูปร่างสีสันฐานพระพุทธเจ้านั้น มีมีตัวเหมือนกันกับคนนี่แหละ แต่เป็นคนเชื้อสายแขก เชื้อสายแขกนี่จมูกมันจะแหลมสักหน่อย มันแหลมออกมาเพื่อต่อต้านความหนาว เขาหิมาลัยประเทศอินเดียมันหนาว อันพระพุทธเจ้านั้น ก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ท่านก็ภาวนาแบบง่ายๆอนาปาลมหายใจ ที่ให้นึกพุทโธทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้านั้นยังไม่มีพุทโธเพราะพระพุทธเจ้าก็ยังภาวนาอยู่ยังไม่ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในเวลานั้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระโบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงให้เอาชื่อเอาพระนามของพระองค์คำว่าพุทโธ มานึกมาเจริญในจิตใจ แล้วจิตใจจะได้มีมานะอดทน มีความภาคความเพียรความพยายามเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า จึงมีวิธีการนึกบริกรรมคำว่าพุทโธนึกให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เป็นอุบายสอนจิตสอนใจคนเราให้สงบตั้งมั่น เพราะว่าจิตใจคนเราถ้าไม่สงบตั้งมั่นลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแล้วมันร้อนในอกในใจ อากาศร้อนยังสู้ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนนั้นเรียกว่าร้อนกว่าอากาศ ใจที่ร้อนนี้คือว่าใจภาวนาไม่ถึงไม่ถอง ใจภาวนาไม่หยุดไม่หย่อน ใจภาวนาดิ้นไปตามกามตัณหาภวตัณหาวุ่นวายไปหมด ทีนี้มันก็ร้อนจิตร้อนใจ เมื่อจิตใจไม่สงบระงับมันร้อนไปตามอารมณ์เช่นนั้นแหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้ทบทวนเข้ามาสู่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจของตัวเอง ในโลกประขันร่างกายสังขารตัวตนคนเหล่านี้ มันมีชราความแก่ ความชำรุดทรุดโทรมเป็นอยู่ในตัวร่างกายนี้ เมื่อเกิดมาแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกิดมีขึ้นได้ทั้งๆที่คนเราไม่ต้องการไม่เอาไม่ปรารถนา เพราะร่างกายของคนเรามันธาตุดินธาตุน้ำมาประชุมกันธาตุไฟธาตุลมธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี่แหละ เมื่อมาประชุมเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราแล้ว เราจะต้องพินิจพิจารณาดูให้ดี ว่าธาตุเหล่านี้ความจริงไม่ได้เป็นของใคร ก็ธาตุดินธรรมดานั่นเองธาตุน้ำธรรมดาธาตุไฟธาตุลมธรรมดานั่นเอง เมื่อใครไปลุ่มหลงมัวเมาตามธาตุเหล่านี้จิตก็ไม่สงบจิตก็ไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว อย่าให้จิตใจไปหลงไหลออกไปภายนอก ให้ทวนกระแสเข้ามาสู่ดวงใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี่แหละ ถ้าทบทวนกระแสเข้ามาสู่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ในปัจจุบันนี้ได้ จิตใจของบุคคลนั้นก็จะเย็นสบาย พุทโธมันซึมซาบเข้าในใจพุทโธจิตใจมันเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งปวง ทีนี้ถ้าใจไม่มารวมไม่มาสงบไม่ภาวนาพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจ เมื่อใจไม่สงบใจมันก็ร้อนอยู่ด้วยกิเลสความโกรธกิเลสความโลภความอยากได้กิเลสความหลง เมื่อกิเลสเหล่านี้มันมาครอบงำกายวาจาจิตตัวคนเราแล้วคนเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าโลกประขันนี้ ที่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยนามขันธ์คือดวงจิตนั่นเอง คนเราแม้จะอยู่ดีสบายขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากว่าหมดลมหายใจ ดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้ภาวนานี้มาอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ไม่ได้ จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนขึ้นมา จะเอาถึงตายถึงแตกตายก็ได้การภาวนานี้คือว่าสร้างฐานจิตฐานใจของเราให้มีที่ตั้งในตัวในใจนี่แหละ ถ้าใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จนมีสติความระลึกได้ในจิตใจดวงผู้รู้นี่อยู่มีสมาธิจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถอาถานอยู่ในจิตในใจ สิ่งใดชั่วไม่ดีเลิกทำสิ่งใดดีมีประโยชน์ให้ตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ให้จิตใจของเรานั้นแหละมีความสงบตั้งมั่นเย็นสบายทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ เมื่อความทุกข์กายเพราะมีเหตุปัจจัยอันใดร่างกายจึงเป็นทุกข์ แต่ว่าถ้ามีของ มาถูกมา ทับมาถมนั้น เป็นเป็นของภายนอก เราก็จะเห็นว่า รูปร่างกายนั้นมีสิ่งมากระทบกระเทือน แต่ว่าตามธรรมดาไม่มีอะไรกระทบกระเทือนก็ตาม เรามาภาวนาพุทโธในใจระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าอยู่เนืองนิดติดต่อกันไป จิตใจของเราก็จะเย็นสบายไปโดยลำดับลำดับ ผลที่สุด จิตใจที่มันเกี่ยวข้องพัวพันอยู่ในกิเลสกองไหนเมื่อใดเวลาใด จิตใจของเราก็จะเข้าไประงับดับความหลงความไม่รู้อันนั้น ด้วยการปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตใจของเรามีพุทโธพุทโธเป็นต้น เมื่อเรามีความภาคความเพียรความพยายามเอาใจใส่ในข้อปฏิบัติของตนได้อยู่ทุกเวลา จิตใจนี่ก็จะคุ้นเคยกับการปฏิบัติภาวนา แล้วจิตใจก็จะได้ตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ ให้ความลุ่มหลงมัวเมาก็จะค่อยหายไปจางไปคือจิตใจมานั่งสมาธิภาวนาอยู่ในกายในจิตนี้ จิตใจนี้ก็จะ เป็นจิตใจที่สงบสุขเยือกเย็นไม่มีโมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญประการใด การนึกภาวนาในใจรวมจิตใจให้มาสงบตั้งมั่นนี้เราอย่าเข้าใจว่าเป็นของทำได้โดยยาก ความจริงถ้าใจคนเราตั้งมั่นลงไปจริงๆแล้วไม่มีอะไรยาก ที่มันยุ่งยากอยู่ก็คือว่าจิตไม่ไม่รวมจิตไม่สงบจิตไม่มาหยุดมาอยู่จิตไม่รู้ในจิตของตัวเอง จึงได้เกิดความทุกข์ ทรมานในใจ เพราะไม่รู้ว่าจะทำจิตทำใจให้สงบตั้งมั่นนั้นทำอย่างไร เราไม่ได้ฝึกฝนอบรมไว้ ก็เลยเข้าใจว่าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้แท้ที่จริงแล้ว เรารวมเข้ามากรงที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่ เมื่อลมหายใจเข้าออกยังมีอยู่จิตเราก็ให้รู้อยู่ที่ลมหายใจ เอาใจมาแน่วแน่มั่นคงอยู่ในจิตใจจริงๆเมื่อใจดวงนี้มีความแน่วแน่อยู่ในอนาปาลมหายใจ จิตใจก็จะได้เย็นสบายมีความสุขความทุกข์จะหายไปความสุขจะเข้ามาแทน สุขและทุกข์นั้นมันมีรอบอยู่ในหัวใจนั่นแหละ แต่ถ้าใจเราไม่ภาวนาหรือภาวนาก็ยังไม่สงบก็เลิกลาไปเสีย อันนี้ก็จะมีแต่ความหลงความทุกข์ในจิตใจอันนั้น จงเพียรภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืนโดยเฉพาะก่อนจะหลับจะนอน เรากราบพระไหว้พระสวดมนต์ภาวนาแล้วก็มานึกบริกรรมภาวนาพุทโธคุณพระพุทธเจ้าน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามา จนมาถึงจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวรวมรักษาเอาจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จิตใจก็ค่อยสบายขึ้นไปโดยลำดับ เหตุนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้ เป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายจะต้องภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ให้มันห่างไกลเอาลมหายใจเป็นที่ตั้ง ลมเข้าไปจิตก็รู้ว่านี่เป็นลมเข้าไปลมออกมาจิตก็รู้ว่าเป็นลมออกมา จิตใจภาวนาของเราก็อยู่ในดวงจิตที่รู้ว่าลมเข้าลมออกนั่นแหละ รักษาจิตใจดวงนั้นให้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจ แล้วจิตใจดวงนั้นก็จะ เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาถรรพ์ขึ้นมาในจิตใจนั้น ถ้าพูดกล่าวถึงการนั่งสมาธิภาวนาจิตใจที่มันมีความเชื่อความเลื่อมใสเรียกว่าสู้มันไม่ถอย แม้ตอนแรกๆมันมีแต่จะถอยก็ตามถ้าเราตั้งจิตเจตนาลงไปในจิตใจให้มันเต็มที่แล้ว ความท้อแท้อ่อนแอจะหมดไปความปีติยินดีในธรรมะปฏิบัติก็จะเกิดมีขึ้น เมื่อเกิดมีขึ้นได้ในจิตใจแล้วมันก็ภาวนาได้นั่งก็ภาวนาได้พุทโธในใจได้นอนก็ภาวนาพุทโธในใจได้ เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาพุทโธได้ นี่แหละเราท่านทั้งหลายให้พากันอุตสาห์พยายาม ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย ก็จะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ